Thôi quanh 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 luôn nhắn quanh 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 đi quanh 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 Chạy quanh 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 chạy quanh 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 chạy,

เมื่อไรล้ะโอ้ดินคุกฝุ่นเลยวะเนี่ยคุกฝุ่นเลยเมมอไหมฮะมัดแล้วว่ะหนี่งที่ใต้มัดแล้วมัดแล้วลูกสาววะหนี่งมาแรงยิ่นอนคักเลยเออเยอะเยอะเยอะเฮ้ยมาแรงเลยมัดแห้งอีหลีเลยที่ใต้อึ้มอ้มอ๋อเฮ้ยฮะฮะ เมื่อไปเมื่อลับไปส่งเมื่อลับไปฮ่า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 ฮ่่าฮ่าฮาฮาฮาบัดนี้่